สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ มื้อนี้เฮามากินแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง อาอ้อยไปตลาดมาค่ะ หุ่นแนวแกงนะคะ ผักหวานบ้านพี่น้อง ผักหวานบ้าน ผักขานะคะ หูดใส่น้ำกันเลย ตำข้าวเบียร์ค่ะพี่น้อง ใส่ เขาเรียกว่าหมากหยังพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบ เนี่ย พริกสด แซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินแกงหน่อไม้นำกันนะคะ สวัสดีครับพี่น้อง บ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนนะคะ มาบัดนี้เรามาแกงหน่อไม้กินค่ะพี่น้อง พอดีน้องสาวชวนไปตลาดเช้า ได้ไปพ้อหน่อไม้นะคะ หม้อเดือดแล้วค่ะ น้ำปลาร้าใส่แล้วนะคะ เนี่ยหน่อไม้ เขาขายให้สามถุงห้าสิบบาทไว้ก็จัดเลยค่ะ เอามาทุบด้วยพี่น้อง ทุบแล้วก็เอา มาแกงคุณยายบอกว่าเฮ็ดแบบนี้มันค่อยแซ่บ หน่อไม้สดก็มีอยู่หน่อไม้สดนี่เฮาค่อยฝานๆเราเฮาเอามาต้มค่อยแกงแต่นี่เป็นหน่อไม้ต้มค่ะพี่น้องเอาไว้เอามาทุบ ทุบๆแล้วก็เอามาแกงเลยมันมันสิเข้าน้ำเข้าเนื้อกว่ากันนะคะ บัดนี้เฮาสิเอาอันที่มันสุกยากใส่ก็คือมีหมากกระเจี๊ยบนะคะเทลงนะคะ ตามด้วยฟักทองนะคะ อ่ะตอนใหญ่ๆถ้าตอนหน่อยมันสิเละ ตามด้วยพริกสดนะคะผุนพริกพริกบ้านพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บสะออนหลาย ต้องเอาสามอย่างนี่ บ่แม่นสามอย่างดิมีหน่อไม้เออหน่อไม้หนึ่งกระเจี๊ยบสองบักอื้อสามพริกสดสี่ต้องเอาสี่อย่างนี้ลงเพราะว่ามันจะใช้เวลาในการ สุกโดนนะคะ เอาไว้ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาปลาแดกนัวค่ะใส่เรียบร้อยแล้วใส่ผงนัวค่ะพี่น้องมักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาน้ำปลาร้าลงก่อน หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยหน่อไม้มันสิได้เข้าน้ำเข้าเข้าเนื้อนะคะแต่อูอูหน่อไม้ซื้อต้มใส่น้ำปลาแดกก็แซ่บค่ะพี่น้อง พอได้จักวางหนึงเอาไว้ก็สิเอา นี่ค่ะจะมีผักหวาน ผักหวานบ้านโดนๆสิไปพ้อเจ้าขาประจำไปยามใดสิถามเพิ่นค่ะว่าผักหวานผักหวานบ้านมีบ่ พอดีผักหวานบ้านเวลาแกงใส่หน่อไม้นี่มันแซ่บพี่น้อง ข้าวเบียร์นะคะเตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยย่าอยากกินเรื่องของเรื่องนะแม่อยากกิน หม้อนี่แกงเพื่อพี่น้องนำเด้อจ้าบ่พ้อกันโดนนะคะ มากินแกงหน่อไม้นำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนเด้อ แดด หน่อไม้เขาเจ้าต้มเขาเรียกหน่อไม้ฮวกค่ะพี่น้อง หน่อไม้ฮวกนี่เวลา เอามากินกับตำบักหุ่งกับป่นกับหยังนี่มันแซ่บค่ะมันเป็นเส้นเป็นเส้นดี อาอ้อยก็ปอกเปลือกแล้วมาทุบทุบแล้วผ่าครึ่งแล้วมาสีกออกค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนขออนุญาตด้วยค่ะใส่เสื้อมากระแลงค่ะพี่น้อง เป็นนั่งแก้ว ขานี่ยืนข้างเดียวนะคะเพราะว่าถ้ายืนโดนนี่มันตึงค่ะพี่น้องเอาตอนนั้นปวดรุนแรงมากเลยอ่ะอ้อยยืนเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย อันนี้อ้อยก็ค่อยกายภาพเฮ็ดไป ยืนจั่งซี้ก็ยกขา ยกขึ้นค่ะพี่น้องเนี่ยเอาอ้อยสิยกขึ้นเนี่ย ค่อยยกตามหมอบอกเป็นการกายภาพในตัวนะคะ บางครั้งก็สิย่อๆเข่าจักหน่อย เวลายืนเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง ตอนเก็บไว้หลายคุณยายก็ซอย อาอ้อยเป็นนี่เป็นก่อนโควิด ตอนตอนอาอ้อยจะฉีดเข็มแรกนี่ ตอนที่จะฉีดยาโควิดเข็มแรกนี่อาอ้อยก็ปวดมาก่อนอาอ้อยก็ไปรักษากับหมอ แล้วก็หายไปว่างนึงค่ะจนมาโควิดยาวก็เลยบ่ได้ไปโรงพยาบาลก็เลยว่าหายหายหายดีแล้วเอาไปมากลับมาเป็นอีกค่ะ ยังบ่สุกเด้อแม่ทาก่อน อ้อยเอาลงพร้อมกันหมดแล้วคุณยายถือถ้วยมาแล้วพี่น้อง บักอื้อยังบ่สุกเลยกระเจี๊ยบก็ยังบ่สุกต้องใช้เวลาจักหน่อย เดี๋ยวสุกก่อนอ้อยสิตักไปให้ ยังบ่สุกนะ เพิ่งเอาลงทาบึดนึง บ่บึดหรอกโดนเติบอยู่ เพราะว่าบ่มีแขว ฟักทองต้องให้มันเปื่อยๆ ใส่แล้วนี่ ใส่บักพริกใส่บักอื้อใส่หมากกระเจี๊ยบเรียบร้อยหมดแล้ว แค่นี้ล่ะ ยานางสามถุงพุ่นน่ะ เพิ่นว่าน้ำหน่อย ยานางสามสามถุง บัดนี้มันก็เลยกลับมาเป็นอีกพี่น้องเอ้ย พอไปฉีดเข็มที่หนึ่งก็ฉีดเรียบร้อยแล้วเข็มที่สองนี่หมอเพิ่นก็นัดอาอ้อย สิบสิบกว่ามื้อ ครึ่งเดือนพุ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นคิดเพิ่นคิดเป็นรอบดอกวะบ่รู้ดอกเพิ่นนัดอาอ้อยไปพอไปฉีดโควิดเสร็จแล้วก็ อาการมันก็ปวดปวดปวดก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว บัดนี้ก็เลยมาปวดเพราะว่าอาอ้อยเดินยืนดูค่ะพี่น้อง แต่ว่าฉีดโควิดมานี่อาอ้อยบ่มีปัญหาหยัง บ่วินบ่เวียนบ่เจ็บบ่ปวดบ่เป็นหยัง สบายอยู่ค่ะพี่น้องควันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ช่วงที่แกงอยู่นี่ก็เว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วพี่สาวอาอ้อยนี่ก็ฉีดโทรมาเว้าสู่น้องฟังก็คุยนำกันทุกมื้อแล้วก็พี่สาวพี่สาวก็ฉีดครบสองเข็มแล้ว ของเพิ่นฉีดไฟเซอร์ค่ะเราเลยพี่เขยก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วสองเข็มคือกัน เลยว่าปีหน้าว่าสิมาซั่นสิได้มาบ่ บ้านเฮานี่สิปิดประเทศบ่หรือหรือบ้านเพิ่นสิปิดประเทศบ่ให้คนออกคนเข้าจั่งซี้นะ ประเทศใดก็ต้องระวังประชากรเจ้าของอะพี่น้องปิดมานี่มันลามลามไปหมดเลยเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็บ่รู้ว่าสิได้ปิดเทอมอีกบ่นี่ เด็กน้อยมันแฮ่งเล่นแฮ่งกอดคอกันเล่นนู่นเล่นนี่กันใกล้ชิดกัน ถ้าบ่ได้เล่นมันบ่ได้ฟังคือผู้ใหญ่เดะเนาะพี่น้อง ก็สิติดอีกบัดนี้เด็กน้อยติดมาจากไผติดมาจากพ่อจากแม่บัดนี้ เด็กน้อยก็ติดบัดทีนี้ ติดเสร็จแล้วก็มาติดครอบครัวอีกบัดทีนี้ โอ้ยเว้ามากะ จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวอ้อยใช้เวลา ในการ แกงหน่อไม้ก่อนค่ะกำลังเดือดต้องรอให้บัก อื้อมันสุกให้กระเจี๊ยบมันสุกบักพริกสุกก่อนเอาไว้ค่อยสิเอาผักลงนะคะ เดี๋ยวรอจักวางหนึ่งค่ะ ค่ะพี่น้องเอาไว้ก็จะเอาผักลงค่ะพี่น้องล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ผักนี่ว่ามันมาหมดสวนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะพี่น้องอาอ้อยเป็นคนมากินผักนะคะ อุ้ย หอมหอมผักหวานบ้านพี่น้อง อุ้ยทิ้งลงแล้วก็หอม แกงแบบเล่าๆนะคะ ตอนนี้เฮาสิตามด้วยข้าวเบียร์นะคะพี่น้อง ยายถือถ้วยมา เย็บว่าเอาให้สุกแล้วว่าซั่น สงสารคุณยายจังเลย คุณยายคือสีหิวอะ เดี๋ยวให้เดือดจักหน่อยเอาไว้ตักข้าวเบียร์ลงนะคะ เนี่ย แกงบ้านเฮาเดี๋ยวพี่น้องเล่าๆสมัยก่อนเนาะ ผักหวานอยู่น้ำหัวตอนนั้นบ้านอาอ้อย ในซอยนี่มีบ้านอยู่ประมาณสามสี่หลังเด้แม่นี่เราจะปลูกผักหวานบ้านน้ำหัวไว้เวลาหยอดมันออกพี่น้อง ข้าวเบียร์นะคะ มันแตกๆมันแตกๆใส่ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์อ้อยตำพริกใส่ ตำตะไคร้ใส่ตำหอมหัวแดงใส่ มันสิได้หอมค่ะพี่น้อง จุดเด่นของการแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กก็คือการใส่ข้าวเบียร์พี่น้อง คุณยายซื้อครกหินมาไว้ให้อ้อยตำข้าวเบียร์โดยตรงเลย นี่ คน มื้อนี้วันเสาร์ลูกหลานอยู่ครบนะคะนะ สีสันน่ากินบ่พี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินได้ทั้งกินผักขาทั้งกิน กินผักหวานบ้านนี่จะหอมเวลาอ่อมใส่เนื้อใส่ไก่นี่ใส่หมูนี่ แซ่บค่ะพี่น้องผักหวานบ้านนะคะ อาอ้อยบ่มักผักหวานที่มันมีแต่อันนะ มีแต่หยังก่อมีแต่ก้านแหมอันนี้มันจะเป็นใบค่ะพี่น้อง น่ากินวะ โอ้ยน่ากินวะพี่น้อง โอ้ยใส่บะอื้อพร้อมนะคะ คนมันเพราะว่าข้าวเบียร์มันจะได้บ่ติดหม้อนะคะ คุณยายคุณยายลีผักลีนั่น ลีผักให้ ใส่เวลาจักวางก่อน เดี๋ยวพี่น้องเตรียมข้าวถ้วยแก้วไว้ทาอ้อยเลยนะคะ